สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีทอดนะครับ ทอดไปจากบ้านนะครับ แล้วเก็บลงกล่องนะครับแล้วเอาไปทอดซ้ำที่ตลาดนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูครับผม ขั้นตอนแรกเลยครับ ไก่ที่เราหมักแล้วนะครับ ก็เอาไปจุ่มน้ำชุบเกล็ดนะครับ แล้วก็เอาไปลงแป้งแล้วก็คลุกนะครับคลุกแป้งนะครับ คลุกแล้วขยำขยำนะครับ รอบที่1นะครับผม ต้องใช้แป้งเยอะหน่อยนะครับผมนะครับ คลุกแป้งครั้งแรกนี่ไม่ต้องคลุกนานนะครับ คลุกเสร็จแล้วก็สลัดสลัดเอาไปลงน้ำชุบเกล็ดอีกรอบนึงนะครับผม ข้อสำคัญเลยแป้งต้องท่วมไก่นะครับ ไก่ถึงจะเป็นเกล็ดนะครับ เสร็จแล้วให้เราตักไก่ขึ้นมาจากน้ำชุบแล้วก็เอาไปลงแป้งอีกรอบนึงนะครับ แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คลุกแป้งพร้อมลงเตาเลยนะครับผมกวาดแป้งมาหาไก่นะครับอย่าพยายามให้มือเราไปโดนไก่ก่อนนะครับให้แป้งโดนไก่ก่อนที่มือเราจะโดนนะครับทีนี้ก็คลุก เคล้านะครับขยำนิดๆนะครับผมแป้งอยู่ตรงไหนกวาดมาครับ ขยำมือนิดๆครับผมเอาจนกว่าเราจะพอใจนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับแป้งต้องเยอะหน่อยนะครับผมต้องท่วมไก่แบบนี้ครับ คลุกจนกว่าเราจะพอใจครับ แบบนี้ครับแป้งเป็นเกล็ดแน่นอนนะครับผม ถ้าทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผม ทีนี้เราพอใจแล้วนะครับเราก็มาจับ ไก่สลัดแป้งออกสลัดฝุ่นแป้งออกให้เยอะๆนะครับสลัดออกให้หมดนะครับ แล้วไก่ก็จะเป็นเกล็ดเป็นริ้วแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาไปลงเตาได้เลยครับเตาร้อนแล้วนะครับ ใช้อุณหภูมิทอดเหมือนเดิมครับ160องศานะครับ ปกติแล้ว ไก่ไม่มีกระดูกผมจะใช้เวลาทอด7นาทีนะครับ แต่ว่าผมจะเอาไปสะดุ้งที่ตลาดนะครับผมเลยต้องทอดแค่5นาทีพอนะครับผม วันนี้ก็ทอด2เตาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จเตานี้แล้วก็เตรียมเตาต่อไปได้เลยนะครับ ครับพอได้5นาทีแล้วนะครับทีนี้เรามาดูไก่นะครับผม นี่ครับ ไก่ก็จะเกือบสุกแล้วนะครับผมเป็นไก่ไม่มีกระดูกนะครับเกือบสุกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเราจะเอาไปสะดุ้งน้ำมันเดือดๆที่ตลาดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ความกรอบยิ่งขึ้นอีกนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับเราก็เอาไก่ ที่เราทอดแล้วนะครับเอาไปผึ่งพัดลมก่อนนะครับ เป่าพัดลมให้ความร้อนคลายออกนะครับผมก่อนที่เราจะเก็บลงกล่องนะครับ ถ้าเราเก็บลงกล่องเลยที่ไม่เป่าความร้อนออกนะครับเก็บลงกล่องเลยเกล็ดมันจะร่วงเยอะนะครับ ไก่ก็จะเป็นเมือกด้วยนะครับ เนี่ยครับพอมันเย็นแล้วนะครับผมเราก็เก็บลงลังแบบนี้นะครับ150ชิ้นนะครับ ก่อนที่จะเอาลงลังเราต้องรองกระดาษก่อนนะครับกระดาษซับมันนะครับเป็นเรียกกระดาษใบตองเทียมนะครับผม12 คูณ 12นะครับ รองที่ก้นกล่องก่อนนะครับ วางเพื่อซับมันนะครับ ครับพอมันเย็นแล้วก็ทยอยเก็บใส่กล่องนะครับ แบบนี้ครับ กล่องก็ต้องเจาะรูนะครับผมเพื่อระบายอากาศนะครับ เพื่อไม่ให้ นี่ครับเรามาดูไก่นะครับ เกือบสุกแล้วนะครับผม ทอดเกือบสุกนะครับผมหรือจะทอดให้สุกเลยก็ได้นะครับผม พอเก็บลงกล่องเรียบร้อยแล้วก็เอาของขึ้นรถแล้วครับเราก็ไปที่ตลาดเลยครับผมตั้งร้านนะครับผมจัดร้าน ให้เรียบร้อยนะครับวันนี้มีลูกชายมาช่วยนะครับผม ลูกชายคนโตมาช่วยตั้งร้านนะครับ
หัวตัวหนึ่งออกหกตัวยังออกเนาะคนมันจะถือเนาะ
พอตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตั้งกระทะเลยนะครับผมใช้น้ำมันใหม่ทุกวันนะครับมาตลาด เราจะใช้น้ำมันใหม่ทุกวัน
อันนี้ก็นึกว่าจะกระทะหวยให้หวยให้โชคไปเนาะ
มี FC บางท่านนะครับถามมาว่าน้ำมันใช้ยี่ห้ออะไรนะครับผม ผมไม่ได้ฟิกที่น้ำมันนะครับผม
ก็ยังจะไปป่าหวยอยู่
ยี่ห้อไหนถูกผมใช้ยี่ห้อนั้นนะครับผม ใช้น้ำมัน วันละ5ขวดนะครับที่ตลาดนะครับ นี่ครับผมใช้วันนี้ใช้ยี่ห้ออะไรคิตตันนะครับผม ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับที่มันถูกที่สุดนะครับผม สีอาจจะแสบตาหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้แดดร้อนมากนะครับแดดจัดมากนะครับผม นะครับเตรียมถาดเตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับผมก็พร้อมทอดแล้วครับเปิดเตารอนะครับพร้อมทอดนะครับวิธีเช็คว่าเตาเราร้อนหรือยังนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปในหลายคลิปนะครับให้หยิบเศษไก่ตรงเนี้ยนะครับเกล็ดไก่เนี่ยไปหย่อนในกระทะนะครับผมหย่อนในน้ำมันดูนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็พร้อมทอดได้แล้วครับเอาไก่ลงไปสะดุ้งเลยนะครับผม นี่ครับความร้อนประมาณนี้ครับผม ไก่ถึงจะกรอบนะครับ ก็จะใช้เวลาทอดประมาณ1นาทีนะครับเอามาสะดุ้งนะครับผมใช้คำว่าสะดุ้งน้ำมันประมาณ1นาทีนะครับผม ก็จะกรอบนะครับผม วันนี้แดดร้อนมากเลยครับผม อบอ้าวมากๆเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นน่องเล็กนะครับผมหรือปีกบนนะครับก็สะดุ้งลงไปเลยครับนี่ครับความร้อนแบบนี้นะครับผมสะดุ้งลงไปครับ นาทีหนึ่งนะครับประมาณนาทีหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวนะครับของเต็มร้านนะครับทอดแป๊บเดียวนะครับ นี่ก็เอามาเทนะครับ เสร็จแล้วก็จัดเรียงนะครับ จัดเรียงหน้าร้าน นะครับ ก็ค่อยทยอยขึ้นนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าทอดแป๊บเดียวนะครับผม ทอดแป๊บเดียวของเต็มร้านแล้วนะครับผม ไม่ได้ยุ่งยากนะครับมาที่ตลาดนะครับ ง่ายๆสบายๆนะครับผม นี่ครับทอดแป๊บเดียวของเต็มร้านแล้วนะครับผม ทอดไก่เสร็จแล้วทีนี้เราก็ทอดเฟรนช์ฟรายเลยนะครับในกระทะเดียวกันนะครับ ทอดรวมกันไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับบางท่านถามมานะครับใช้เฟรนช์ฟรายยี่ห้ออะไร นี่ครับเฟรนช์ฟรายยี่ห้อนี้ครับผม รสชาติมันก็โอเคนะครับผม นะครับ โลละ80 บาทนะครับผมนักเก็ตนะครับใช้ยี่ห้อนี้ครับผม นะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ของเต็มหน้าร้านแล้วพร้อมขายนะครับผม รอลูกค้ามาเดินนะครับผม ก็มีลูกค้ามาถามนะครับว่าร้อนไหมนะครับ ไก่ไม่ร้อนแน่นอนครับ แต่กรอบแน่นอนนะครับ รับประกันได้นะครับ และนี่คือวิธีที่ผมทำทุกวันนะครับ แบบนี้นะครับทำแบบนี้ทุกวันนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปลองทำดูนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ